สุดยื้อ ยูเซนมายา ภูเก็ต โรงแรมดังประกาศปิดกิจการ เซ่นพิษโควิด สิบเก้า เป็นอีกหนึ่งกิจการที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โรงแรมชื่อดังในเครือ ยู โฮเต็ลแอนด์รีสอร์ท ที่ประกาศปิดกิจการ และจะปิดเพจในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ โดย Facebook Fanpage ยู เซนมายา ภูเก็ต โรงแรมในเครือ ยู โฮเต็ลแอนด์รีสอร์ท ได้โพสต์ว่าขอบคุณแฟนๆทุกท่าน และการสนับสนุนด้วยดีเสมอมา เนื่องจากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน ส่งผลกระทบให้ทางรีสอร์ทไม่สามารถกลับมาเปิดให้บริการได้อีกครั้งในอนาคตอันใกล้นี้ ยู โฮเต็ลแอนด์รีสอร์ท จึงได้มีการลงความเห็นและตัดสินใจที่จะยกเลิกการบริหารจัดการโรงแรมภายใต้ชื่อ ยู เซนมายา ภูเก็ต โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเป็นต้นไป สำหรับลูกค้าที่ได้ชำระเงินล่วงหน้าไว้นั้น จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อท่านทางอีเมล เพื่อดำเนินการต่อไปค่ะ นอกจากนี้เราขอเรียนให้ท่านทราบว่า เราจะทำการลบเพจนี้ออกจากบัญชี Facebook ในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ยู โฮเต็ลแอนด์รีสอร์ท รอที่จะได้ต้อนรับทุกท่านอีกครั้งสู่การพักผ่อนกับเรา ทั้งในประเทศไทย ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศลาว และรวมถึงประเทศเวียดนาม